สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาทำปลานิลทอดกระเทียมพริกไทยกัน เราก็จะใช้ปลานิลทำความสะอาดให้เรียบร้อย และก็บั้งนะคะ บั้งให้หลายๆบั้งหน่อยก็ดีค่ะ ก็จะได้กรอบทั่วถึงสองฝั่งนะคะ กระเทียมสับสี่หัว น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ รสก็ใช้ประมาณไม่เยอะเด็ดหนึ่งส่วนสามช้อนชาค่ะ พริกไทยป่นหรือว่าเอาเป็นเม็ดมะโขกก็ได้สักครึ่งช้อนโต๊ะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ เจียวกระเทียมเตรียมเอาไว้นะคะ เวลาเราเจียวกระเทียมเนี่ยน้ำมันไม่ต้องให้ร้อนนะคะ ใส่ได้เลยค่ะ น้ำกระเทียมเราก็จะค่อยๆเหลืองสวยนะคะ เมื่อเหลืองกรอบแล้วนะคะ เราก็จะนำพักไว้ค่ะ เราจะเอาส่วนของตัวกระเทียมตัวน้ำมันเราจะไม่ใช้ค่ะ แล้วน้ำมันตัวนี้เนี่ยอย่าเอาไปทอดปลานะคะ ก็เดี๋ยวจะติดกระทะได้ค่ะ เขามียางของกระเทียมอยู่ แล้วก็ตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะ เอาปลาลงค่ะ เราก็จะทอดเกรียมประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำขึ้นแล้วค่ะ เรากระทะแห้งนะคะ เรามาทำส่วนของกระเทียมพริกไทยค่ะ กระเทียมเนี่ยให้เหลือน้ำมันน้อยๆนะคะ ใส่เนี่ยให้เปิดไฟอ่อนๆค่ะ พริกไทยค่ะ น้ำปลา แล้วก็ชูรสนะคะ เมื่อคนเข้ากันแล้วปิดไฟนำไปราดปลาทอดของเราได้เลยค่ะ โรยด้วยผักชีเล็กน้อยนะคะ ปลานิลทอดกระเทียมพริกไทยของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ น่ารับประทานเลยค่ะ เพื่อนๆทดลองทำดูค่ะ เราก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆพร้อมด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ